สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากจากเอกสารที่เราได้มานะคะ เรื่องดอกเบี้ยทบต้นค่ะ ตัวเอกสารเนี่ยชื่อว่าดอกเบี้ยทบต้นพลังแห่งการเติบโตนะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำไมเขาถึงใช้คำว่าพลังในการเติบโต เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคำว่าดอกเบี้ยทบต้นที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไงอะคะ
ถ้าดูตามหลักการพื้นฐานที่เอกสารอธิบายไว้นะครับ มันก็คือดอกเบี้ยที่เราได้ในแต่ละงวด ไม่ว่าจะรายปีรายเดือนอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ถูกจ่ายออกมาแล้วก็จดไปนะครับ แต่จะถูกนำกลับไปรวมกับเงินต้นเดิมทำให้ยอดเงินต้นก้อนใหม่ ที่จะเอาไปคิดดอกเบี้ยในงวดต่อไปเนี่ยมันสูงขึ้น พูดง่ายๆก็คือดอกเบี้ยเดิมนั่นแหละค่ะ เริ่มทำงานหาดอกเบี้ยให้เราเพิ่มอีกทอดหนึ่ง ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญที่เอกสารพยายามจะสื่อเลยก็คือ ไอ้คำว่าพลังเนี่ยแหละครับ มันไม่ใช่แค่แบบว่าบวกดอกเบี้ยเพิ่มเข้าไปทีละนิด ทีละนิดนะครับ แต่มันเป็นการเติบโตแบบที่เรียกว่าทวีคูณนะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ exponential growth พอเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยไอ้ความแตกต่างระหว่างดอกเบี้ยทบต้นกับดอกเบี้ยแบบธรรมดาที่คิดจากเงินต้นเดิมตลอด โหมันจะต่างกันเยอะมากแบบมหาศาลเลยครับ เอกสารก็เลยใช้คำว่าพลังเพื่อจะอธิบายปรากฏการณ์ตรงนี้
อือหือ พอจะเห็นภาพขึ้นมาเลยค่ะ แล้วในเอกสารเขามีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพพลังที่ว่านี้ชัดๆไหมคะ
มีครับ มีตัวอย่างคลาสสิกเลยที่เขามักจะยกกันนะครับ คือถ้ามีคนสองคนเริ่มออมหรือลงทุนด้วยเงินเท่าๆกัน แต่คนหนึ่งเนี่ยเริ่มเร็วกว่าอีกคน สมมุติว่าเร็วกว่าสัก10 ปี แล้วอาจจะหยุดเติมเงินกลางทางด้วยซ้ำแต่ด้วยเวลาที่มันนานกว่าเนี่ย พลังของดอกเบี้ยทบต้น ก็จะทำให้เงินก้อนสุดท้ายของคนที่เริ่มเร็วกว่าเนี่ยมันมากกว่าคนที่เริ่มช้ากว่า แม้ว่าคนที่เริ่มช้ากว่าจะใส่เงินสม่ำเสมอทุกเดือนนานกว่าก็ตามนะครับ อันนี้มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าเวลาเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลย
โห จริงด้วยค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลย แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเงินอย่างเดียว แต่คือเวลาที่เราให้เงินมันได้ทำงาน ให้มันได้ทบต้นไปเรื่อยๆ นี่แหละคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างจริง ๆ อย่างที่เอกสารเน้นย้ำเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วเอกสารก็ยังชี้ให้เห็นอีกมิติหนึ่งด้วยนะครับ คือเรื่องของความถี่ในการทบต้น คือการทบต้นที่มันบ่อยขึ้น เช่น ทบต้นทุกวัน เทียบกับทบต้นแค่ปีละครั้ง ถึงแม้อัตราดอกเบี้ยจะเท่ากันนะ แต่การทบต้นที่ถี่กว่าเนี่ย ก็จะให้ผลตอบแทนสุดท้ายที่สูงกว่านิดหน่อยเสมอ เพราะว่าดอกเบี้ยใหม่มันถูกนำไปเริ่มคิดดอกเบี้ยครั้งต่อไปได้เร็วขึ้นกว่าเดิมไงครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ทำให้เห็นว่ากลไกมันทำงานซับซ้อนกว่าที่เราคิดนิดนึง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือมีรายละเอียดปลีกย่อยพวกนี้ที่ส่งผลเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วทีนี้ถ้าเรามองในภาพที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย การเข้าใจเรื่องดอกเบี้ยทบต้นตามที่เอกสารนำเสนอเนี่ย มันเชื่อมโยงกับเรื่องอื่น ๆ อะไรได้อีกบ้างคะ
ครับ ถ้าเชื่อมโยงกับภาพรวมใหญ่ ๆ เลยนะ ตามที่เอกสารก็พูดถึงอยู่เหมือนกัน ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยครับของการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ไม่ว่าจะผ่านการลงทุน การออม ในหุ้นกองทุนรวม หรือแม้แต่บัญชีเงินฝากบางประเภทก็ตามที กลไกนี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เงินมันเติบโตได้เร็วกว่าการเก็บเงินไว้เฉยๆ ใต้หมอนอะไรแบบนั้น แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ เอกสารอาจจะไม่ได้พูดตรงๆ แต่เราก็พอจะเห็นนัยยะเตือนอยู่เหมือนกันว่าไอ้หลักการเดียวกันเนี่ยมันก็ทำงานกับหนี้สินด้วยนะครับ ดอกเบี้ยบัตรเครดิตหรือสินเชื่อต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่รีบจัดการ ไม่รีบโปะ มันก็จะทบต้น เพิ่มพูน กลายเป็นภาระที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนกันเลยครับ มันเป็นเหมือนดาบสองคมที่เราต้องเข้าใจมันดีๆ
โอ้โห เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือมันเป็นพลังได้ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ฝั่งไหนของการทบต้น ฝั่งเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ ขอบคุณที่ชี้ให้เห็นมุมนี้นะคะ เอาละค่ะ งั้นถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกเอกสาร ดอกเบี้ยทบต้น พลังแห่งการเติบโตในวันนี้ก็คือ ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่เราได้ดอกเบี้ยนะคะ แต่มันคือการที่ดอกเบี้ยนั้นสามารถสร้างดอกเบี้ยต่อๆไปได้อีก กลายเป็นเหมือนวงจรการเติบโตที่มันทรงพลังมากๆ โดยมีปัจจัยสำคัญคือเวลา แล้วก็ความสม่ำเสมอเป็นตัวเร่งเลย
ถูกต้องเลยครับผม แล้วนั่นก็นำไปสู่คำถามที่ผมว่าน่าสนใจนะ ชวนให้เราไปคิดต่อได้หลังจากที่เราเข้าใจหลักการจากเอกสารนี้แล้วเนี่ย คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่าพลังแห่งการทบต้นเนี่ย มันทำงานกับการเงินได้ชัดเจนขนาดนี้ มันจะมีแง่มุมอื่น ๆ ในชีวิตเราอีกไหมครับ ที่หลักการคล้าย ๆ กันนี้ มันทำงานอยู่ เช่นการสะสมความรู้เล็ก ๆ น้อย ๆ ทุกวัน หรือว่าการฝึกฝนทักษะอะไรบางอย่างอย่างสม่ำเสมอ หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถก่อให้เกิด ผลลัพธ์แบบทบต้นที่มันยิ่งใหญ่ในระยะยาวได้เหมือนกับการเงินหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะครับ